Overdose วันนี้นะฮะเราพาทุกคนออกมานอกสถานที่กันนิดหนึ่งเรานัดแขกรับเชิญพิเศษของเราไว้เขามีขนมนะฮะมารอแล้วด้วยเอ่อครับ
เรานัดกันไว้วันนี้เหรอ
นัดไว้ครับ
ทอมมี่จะกินขนมปังชีสของบูน่าเหรอคะ
ไม่ได้เอามาให้กินนะฮะ
ไม่ใช่ ไม่รู้ว่ามีนัดวันนี้ด้วย อ่ะโอเค <laughs> สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเรานะฮะคือ brunasilva นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะให้บรูน่ามาชงกาแฟให้เรากินกัน ทีนี้เราถามไปถึงวัฒนธรรมการกินกาแฟของบราซิลเลยดีกว่า
อืม จริง ๆ กาแฟคือวัฒนธรรมของบราซิล <laughs> ตื่นมาแม่คนบราซิล
อืม
คนบราซิลจะชอบชงกาแฟที่บ้าน ตื่นมาก็ได้กินกาแฟเลย
ซึ่งก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ setup อันนี้ <laughs> มันคือแบบบราซิลมาก อันนี้คือขนมปังบราซิลค่ะ
อ๋อ
เรียกว่า
อืม
pão de queijo ลองพูดสิ pão de queijo
เอ่ อ เปา
de queijo
ดีเคจู
อ่าดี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  pão de queijo อันนี้อิตาเลียนไม่ใช่
<laughs> มันคือขนมปังที่เขาก็กินกันเป็นปกติ คือเหมือนว่าถ้าสมมติว่าเราไปร้านกาแฟทุกๆร้าน
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็จะมี
ใช่จริง
อืม
ๆ แล้วมันเป็นขนมที่มาจากจังหวัดที่ผลิตกาแฟเยอะที่สุดในบราซิลอะค่ะมินัสเจไรส์อันนี้คือแบบคนบราซิลต้องกิน pão de queijo กับกาแฟทุกเช้า
ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนมกาแฟดำคือได้หมดเลย
ใช่ได้หมดเลยแต่จริง ๆ ส่วนมากก็จะเป็นกาแฟดำนะคะเพราะว่าต่างจังหวัดเขาจะชงแบบนี้
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ นี่คือก็ก็เหมือนเป็นการดริปใช่ไหม
เหมือนถุงเท้า <laughs> เป็น drip ใช่
อืมดูน่ารักมากเลย น่าจะเหมือนแบบกาแฟโบราณบ้านเรา
<laughs> กินเลย ใช่ใช่ประมาณนั้น วันนี้อยากจะพูดถึงไลฟ์สไตล์ของคุณนะในการกินกาแฟทุกวัน
เออ
จริงๆแล้วคุณน่าจะชอบกินกาแฟแบบ drip เอสเปรสโซ่บ้าง กาแฟนมบ้าง แล้วแต่อารมณ์ตื่นมาแล้วแบบรู้สึกว่าอยากกินแบบ
อืม
drip ก็ชง drip แต่บางวันแบบนั่งทำงาน
อืม
ก็ชอบแบบกินเอสเปรสโซ่แบบใช้เครื่องเอสเปรสโซ่
อ๋อ
แล้วกาแฟที่ ไม่ทำให้บุญน่าผิดหวังจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาจริง ๆคือ
ได้เลยครับอันนี้ไม่ได้โฆษณา ก็คือเป็นตัว
โอ้
เอสี่
<laughs> ไม่ได้ซีจริง ๆ มัน
อืมคือเป็นกาแฟที่สามารถกินได้ทุกวัน
อร่อยมาก ใช่
อ่า
จริง ๆ
เดี๋ยวให้บูน่าชงให้กินดีกว่า อันนี้คือเราก็กินกับกาแฟได้เลย
ใช่
อืม ไหนๆมาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องทดลองวัฒนธรรมกาแฟให้ครบ อ่า ลองชิมกาแฟก่อนดีกว่า อืม โอ้ ดีงาม เอ สี่ สุดยอดนะฮะอันนี้คือกินได้เลยกินไปควบคู่กับกาแฟได้เลย
ไอซี ได้เลย ถูก
อืม โอ้ อร่อยมาก คือมีความหนึบๆของตัวขนมปัง แล้วก็มีกลิ่นชีส
อือฮึ
ก็คือเราก็กินไปพร้อมกับกาแฟแบบนี้ได้เลย
อืม
อืม อร่อยนะพอกินกับกาแฟแล้วเออมันเพลินๆเหมือนแทนคุกกี้ใช่ไหมถ้าพูดถึงเหมือนว่าถ้าเราไปร้านกาแฟที่บราซิลแทบทุกร้านก็จะมีขนมตัวนี้อยู่
อืม ใช่จริงๆบางคนอาจจะคิดว่าอันนี้หวานนี่ไม่หวานนะคะอันนี้มัน
ไม่หวานเลย
มันเค็มรสชาติเค็มแต่มันอร่อยมาก
อืมออกเค็มๆใช่กินกับกาแฟมันก็ชูรสชาติอื่นๆขึ้นมาด้วยเนาะทำไมว่าจังหวัดมีนัสใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ถึงเป็นแหล่งที่ผลิตกาแฟอันดับต้นๆแล้วก็รวมไปถึงขนมตัวนี้ด้วย
จังหวัดมินัสมันเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากๆเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกกาแฟแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือชีสของจังหวัดนี้ดีมากเขาก็เลยแบบมากินเป็นอาหารขึ้นชื่อของเมืองมินัส
อือฮึ อ๋อคือถ้าพูดมันก็คือเหมือนอาหารพื้นเมืองอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยตัวกาแฟลักษณะแบบไหนที่บูน่าชื่นชอบมากที่สุดหลังจากที่เราค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญทางด้านกาแฟแล้ว
ใช่ อืม คือยังชอบกาแฟพิเศษอยู่แต่ชอบกาแฟที่แบบมีความ simple อะถ้ากินในชีวิตประจำวันไม่ค่อยอยากกินแบบ fruity จัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ถ้าเป็นแบบชีวิตประจำวันกินกับขนมปังชีส pão de queijo ก็จะชอบกินแบบโทนช็อกโกแลตถั่วๆหวานๆคาราเมล
อื
ซึ่งโกโก้
ม อ่าฮะเห็นว่าวันนี้จะมีเมนูพิเศษ
ใช่จริงๆมันเป็นส่วนผสมที่เป็นบราซิลมากจากจังหวัดมินัสเหมือนกัน
อีกแล้วนะ
<laughs> อีกแล้ว <laughs> จังหวัดมินัสฉันรักเธอก็มันจะเป็นขนมทำมาจากนมข้นแล้วก็มาทำเป็นส่วนผสมของเครื่องดื่มที่จะทำวันนี้
<laughs> อ่า แต่คือต้องเริ่มทำตั้งแต่ตัวนมให้กลายเป็นนมข้น
ใช่บุญน่าจะสามารถ
นี้อยู่
control texture ของขนมนี้เพื่อที่จะเป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มได้
อ่า อ๋อโอเคเดี๋ยวให้บูน่าเตรียมของสักแป๊บหนึ่งแล้วเรามา
ใช่
ชงเมนูพิเศษ
ใช่
คุณน้ำบูน่ากันนะครับ
หลังจากที่บุน่าให้พี่ทอมมี่ชิมขนมปังบราซิลนะคะบุน่าจะให้พี่ทอมมี่มาชิมขนมของบราซิลอีกอันหนึ่งที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอันนั้นอะจังหวัดเดียวกับขนมปังกับกาแฟด้วย
อืม อันนี้ ทั้งหมดเลยอยู่จังหวัดนี้หมดเลยบราซิลมีจังหวัดเดียวปะ
ใช่ อยู่จังหวัดจังหวัดนี้ <laughs> จังหวัดนี้สุดยอดมาก
อันนี้คือก็เป็นขนมของเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีหลายแบบมากสามารถกินกับขนมปังได้กินเปล่าๆได้เป็นส่วนผสมของ
อืม อืม
ขนมเครื่องดื่มได้หมด
อ๋อซึ่งวันนี้บูน่าจะเอามาชงเป็นเครื่องดื่มให้กินกัน
ใช่ ใช่ คุณจะใช้เป็นอเมริกาโน่แล้วก็ใส่
บล็อกน้ำแข็งไว้
น้ำแข็ง
อืม
แล้วก็มีไอติมวานิลาแล้วก็นมแค่นี้
ซึ่งเมนูวันนี้จะเป็นเมนูปั่น
ใช่
ใส่ลงไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใส่นม สองร้อยมิลลิลิตรใส่ไอติม
feeling คล้ายมิลเชคหน่อยๆอ่า
ใช ใช่ ตอนนี้เราจะตกแต่งนะคะ
อันนี้เราทำแบบ homey นะฮะ
ลองดูว่าบุญนาทำได้
<laughs> อ่า
ประมาณนี้พอ
โอเคเพิ่มความหวานไปอีกหน่อยนึงอื่
<laughs> ใช
มนี่นะอ่ะแอบกินอีก
อืมอร่อยมากอ่ะ
<laughs> อ่ะโอเค อันนี้คือเราตกแต่งด้วยอะไรครับอันนี้บูน่า
ใช่อันนี้เป็นวิปครีมค่ะ ใส่เข้าไปอีก
อีกทีหนึ่ง
<laughs>
สายหวานนะฮะเนี่ย <laughs> โอ
โอเค
้ อ่ะดูน่ากิน และนี่ก็คือเรียกว่าเป็นแฟปปูชิโน่
ฟาปูชิโน่ doce de leite
อืม ลองชิมบูน่าชิมก่อนดีกว่า
ทำไมบูน่าต้องชิมอ่ะ
บูน่าชิมก่อนสิ <laughs> กินก่อนก็ได้ อืมเหมือนลูกอมคาราเมลอ่ะสรุปนี้คือบูน่าเคยทำไหม
เคย
เคยนะทำไมผมรู้สึกเหมือนผมโดนลองของเนี่ย
<laughs> ขอชิมหน่อย
แต่คือมันก็จะเป็นแบบกลิ่นกาแฟแบบบางๆไม่ได้เยอะมาก
ไม่ได้เยอะมาก คนบราซิลจะชอบกินฟาปูชิโน่ doce de leite คืออยากได้แค่กลิ่นของกาแฟนิดๆ
อื
แล้วก็มีความหวาน
ม
มีความ consistency ของไอติมกับตัวขนมอะค่ะคือกาแฟมันเป็นตัว
อืม
support มากกว่า
อ่าฮะอันนี้คือถ้าคนอื่นคนดูดูแล้วจะเอาไปชงตามเอาไปชงขายได้ไหมฮะ
สดชื่น ได้ เราตั้งชื่อเมนูว่าบรูน่า
นี่ หลังจากที่บูน่าได้ทำเมนูที่เป็น
<laughs>
Brazilian style ไปแล้วเป็นเมนูปั่นเมื่อสักครู่นี้ก็เลยเดี๋ยวจะลองมาสร้างสีสันให้กับเมนูกาแฟของบูน่าสักหน่อยหนึ่งเป็นเมนูที่เป็นกาแฟดำผสมผลไม้ตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นกาแฟนมตัวหนึ่ง
อ่าฮะ โอเค ไม่ค่อยได้กินแบบเป็นผลไม้ทำไม่เป็น <laughs> ลองดู
ซึ่งอันนี้ก็เป็นของที่อยู่ในตู้เย็นของบูน่าจริงๆนะฮะแต่อันนี้จะมี
อ่าฮะ
advance อันนึงก็คือตัวนี้เป็นไซรัป
ใช่หลับ
น้ำตาลทรายแดงอันนี้ก็เป็น homemade ทำเอง
นะฮะ
เมื่อกี้นะฮะ
เมื่อกี้
ในการทำเครื่องดื่มลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นเหมือน creative drink เนาะก็จะมีหลักการอยู่สามหลักการใหญ่ๆก็จะมีวัตถุดิบหลักซึ่งแน่นอนว่าคือตัวกาแฟของเราเป็นกาแฟ
อืม ก็จะ
เอ สี่ นะครับที่บูน่าใช้กินอยู่ทุกวันอยู่แล้ววัตถุดิบรองเป็นพวกส่วนผสมต่างๆมาสร้างสีสันให้กับรสชาติของเครื่องดื่มของเราก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ตัวโซดาก็จะเป็นวัตถุดิบรองอีกหนึ่งส่วนที่จะทำให้วัตถุดิบหลักกับวัตถุดิบรองเข้ากันอย่างลงตัวก็คือเป็นเรื่องของตัวผสานเอาทั้งสองอย่างก็คือเอา
<laughs> ใช่
ingredient หลัก ingredient รองมาผสมกันซึ่งบางทีรสชาติมันอาจจะโดดเช่นเราเอากาแฟผสมน้ำผลไม้เลยมาอาจจะแบบโดดๆนิดนึงเราจะต้องหาตัวเชื่อมตรงกลางนิดนึงเพื่อให้รสชาติมัน
อืม อืม อาจจะเยอะ
blend ไปเท่าๆกันนี่ก็คือสามหลักในการคิดเครื่องดื่ม ที่เป็น Creative Drink ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มชงกันเดี๋ยวทำเป็นเมนูกาแฟดำกับน้ำผลไม้ก่อน
โอเค
งั้นเดี๋ยวเรามาชงเมนูแรกกันเดี๋ยวบูน่าชงกาแฟให้มี่หน่อย
อีกแล้วนะ
ครับผมอีกแล้ว
ได้เดี๋ยวเธอให้
เราจะเริ่มจากการชงด้วยตัวเครื่องดื่มที่เป็นน้ำผลไม้ก่อนนะครับระหว่างนี้บูน่าก็ชงกาแฟให้ผมไปนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากน้ำตาลทรายแดงลงไปก่อนนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบมิลลิลิตร นะครับผมผมใส่สักสิบห้าพอเสร็จแล้วนะฮะเราจะใส่ตัวน้ำผลไม้ที่เป็นน้ำสับปะรดลงไปเราจะพยายามให้เขาแยกชั้นกันให้ได้มากที่สุดนะฮะใส่ลงไปเก้าสิบมิลลิลิตร ครับ อ่า ทีนี้เนี่ยเราต้องค่อยๆใส่น้ำแข็งนะฮะเพื่อไม่ให้น้ำแข็งนะฮะกระแทกลงไปปนกับตัวน้ำตาลทรายแดงที่อยู่ข้างล่างแล้วก็สีมันก็จะเปลี่ยนอ่าโอเควันนี้เราก็จะได้เครื่องดื่มที่มันแยกชั้นกันสวยๆเก๋ๆซึ่งเวลาดื่มจริงก็ควรจะต้องคนเสร็จแล้วเราก็จะใส่โซดาลงไป
ดูดีดูดี
สามสิบมิลลิลิตร
จริงๆทำง่ายนะ
ใช่
แค่ต้องเข้าใจว่าอะไรเข้ากับอะไรเนาะ
ทีนี้บูน่าปิดจ็อบให้หน่อย
อืม
ราดช็อตเอสเปรสโซ่สวยๆ หมายถึงว่าราดลงไปสวยถ้าไม่ต้องสวยราดลงไปเลยราดลงไปเลย
ขโมยซีนของบูนะ
นั่นแหละครับผมนี่มัน
ว้า ว ทั้งหมดเลยนะ
ทั้งหมดเลยนี่เราใช้เอสเปรสโซ่ช็อตนะฮะ
ว้าว
หกสิบมิลลิลิตร ก็คือสกัดน้ำออกมา หกสิบมิลลิลิตร มันก็จะแยกชั้นกันสวยงามแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะท็อปปิ้งนิดหน่อยด้วยตัวน้ำตาลทรายแดงคุณน่าอยากแบบซอเบต์ไหม
ฮะ เอาเอาเอาครั้งแรกนะเนี่ย
อ่านั่นแหละใส่ลงไปนิดหน่อยเท่านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วตอนดื่มจริงๆก็คือคนให้มันเข้ากันแล้วก็ดื่มเป็นที่เรียบร้อยเราก็เหมือนเดิมครับบูน่าเราต้องการกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อตอีกหนึ่งช็อตช็อตนี้เอา สี่สิบมิลลิลิตร
สี่สิบ L โอเค
โอเคเมนูต่อมาจะเป็นเมนูนมนะครับอันนี้เป็นโยเกิร์ตรส mixed berry พอดีเราจะใช้โยเกิร์ตครึ่งถ้วยพอเป็นโยเกิร์ตที่เป็น mixed berry อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเนื้อของผลไม้มาให้อยู่แล้วนิดนึงแต่พอเป็นตัวโยเกิร์ตเนี่ยมันอาจจะมีความเปรี้ยวสักนิดหน่อยเราก็จะใช้ตัวผสานนั่นก็คือแยมบลูเบอรี่ของเรา แยมบลูเบอรี่เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะนะฮะใช้สักยี่สิบมิลลิลิตรโอเคหลังจากนั้นคนให้เขาเข้ากันก่อนให้เข้าเนื้อนะฮะแล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะฮะคือจะสังเกตว่าเมนูนี้จะเป็นแบบเมนูที่แบบแยกเป็น layer สวยๆนะฮะเสร็จแล้วเราก็ใส่นมลงไปนะครับผมนี้ใช้นม หกสิบมิลลิลิตร ครับ พอข้างล่าง body เยอะนมก็จะแทรกผ่านลงไปไม่ได้นะครับมันก็จะแยกชั้นกันสวยงามแบบนี้ให้บูน่าปิด job ให้เราอีกแล้วกาแฟใส่ลงไปครับสวยๆเราก็จะได้เครื่องดื่มที่มีความสวยงามแล้วแล้วก็มันจะเป็นเครื่องดื่มเชิงที่เป็นขนมหน่อยๆก็คือสามารถคนตักกินก็ได้เนาะทีนี้เนี่ยเราก็เอาท็อปปิ้งมาตกแต่งสักนิดหนึ่งก็เป็นพวกบลูเบอร์รี่สดหรือว่าถ้าใครอยากจะแบบเพิ่ม
โอ้สวยมาก ว้าว อืม
texture ของนม
อืมอืม
เช่นอาจจะเป็นฟองนมข้างบนอ่าแล้วก็โรย
อ่าฮะอ่าฮะ
พวกสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรต่างๆลงไปก็สวยเช่นกันวันนี้ก็เป็นสองเมนูที่เราจะสามารถชงกินเองได้ที่บ้านด้วยอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ในบ้านนี่แหละ
อ่า มาก
อืม
ดีมาก
ชิมเลยโอ้
อืม
ดื่มยากไหมพอเป็นตัวโยเกิร์ต
ไม่นะโอเคเลยนะ
ก็ดูดขึ้นง่ายใช่ไหมตัวนี้ก็ดีครับ
อืมอือฮึ อืม
พอเราชิมเป็น layer เนาะมันได้รสชาติทีละนิดทีละนิดเนาะ
อืม ใช่
ดูดขึ้นมาเจอกาแฟก่อน่นมแล้วค่อยเป็นโยเกิร์ต
ใช ใช่
อันนี้ก็แบบสดชื่นซ่าๆแล้วก็ตบด้วยหวานด้วยน้ำตาลทรายแดงเลย
อันนี้มันจะเป็นแบบ texture มีรสชาติของกาแฟแล้วก็มี texture ของโยเกิร์ต
อืม อือหือ
แล้วก็บลูเบอร์รี่แล้วมีแบบ fruity ในปาก
มาสลับกัน
สดชื่น
ลองอันนี้บ้าง อืม
อืมอันนี้สดชื่น แล้วก็มีแบบเปรี้ยวๆ
อืม
ไม่ไม่ใช่กาแฟอย่างเดียว fruity bright
อืม แบบกินระหว่างวันร้อนๆอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่
refresh หน่อย
ใช่ อันนี้ดีมาก
นะแล้วค่อยลุยงานต่อ
อันนี้คือแบบชิวๆ
อ่านี่ทานง่ายนะครับ แล้วก็หอมอร่อยด้วยกินระหว่างวันแบบว่าหลังจากกินข้าวแล้วช่วงสักบ่ายสามอะไรเงี้ย
<laughs> อืม อ่า
ก่อนเลิกงาน
ใช่ใช่
ทำทานได้ และนี่แหละครับผมก็เป็นเมนูที่เราสามารถทำกินเองแก้เบื่อได้ที่บ้าน
อืม
ซึ่งถ้าเปิดร้านก็เอาไปใช้ได้ ทีนี้เดี๋ยวก่อนไปก่อนจะไปช่วยบูน่าล้างแก้วล้างจานต่างๆ ตรงนี้
อันนี้พูดแค่ตอนหน้ากล้องหรือว่าจะทำจริง
<laughs> นะครับ พูดจริง พูดจริงเดี๋ยวช่วย เดี๋ยวช่วย <laughs> ให้บูน่าฝากนิดนึง เราติดตามช่องทางไหนกันได้บ้างครับ
ๆ หลักๆนะ
อือฮึ
ในช่อง YouTube สาวบราซิล brunasilva นะคะ <laughs> มีมีในใน Facebook สาวบราซิล
แฟนเพจแฟนเพจยังทำอยู่ไหม อ่า
brunasilva แล้วก็มี
อืม
Instagram ด้วย โปรโมทไปทุกอย่าง
<laughs> เดี๋ยวใส่ไปให้ทุกอย่างนั่นแหละ
<laughs> bruna step นะคะ
ครับ
ไปติดตามได้
อ่าก็ไปติดตามกันได้
ได้เลย
นะครับผม และนี่นะฮะคือรายการ Overdose ของเราในวันนี้ เดี๋ยวลาไปก่อน ไปช่วยบูน่าล้างแก้วล้างจานก่อนจ้ะ
อืมไปไป
โอเค
ไปเลยไปเลย
ต้องล้างเครื่องด้วยไหมอะ
ต้องล้างเครื่องด้วย เร็วเร็ว
ชงเยอะเลยนะวันนี้
เออใช่ใช่รกมากทั้งบ้านเลย
นี่ก็คือความสนุกสนานน่ารักสดใสที่เรานำมาฝากทุกคนกับรายการ Overdose ในซีซั่นแรกนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบเรื่องไหนหรือว่าอยากจะให้เราทำเรื่องไหนเป็นพิเศษเนี่ย ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ทุกช่องทางของ Bluekoff เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากรายการ Overdose ซีซั่นสองของเราเอาไว้ด้วยครับ เจอกันเร็วๆนี้แน่นอนครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ